สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนในส่วนของแชทนะครับ ใน Line ที่เรายังไม่ได้อ่านนะครับ ให้เป็นอ่านแล้วทั้งหมดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปอ่านกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้ามาในส่วนของหน้าแชทประมาณนี้นะครับ ก็จะแล้วจากหลังจากนั้นไปที่ส่วนการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ที่เขียนว่า เปลี่ยนเป็นอ่านแล้วทั้งหมดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่ Pop up สอบถามเราขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ เปิด อ่านตั้งค่าให้อ่านแล้วทั้งหมดนะครับ ก็คลิกในส่วนของตกลงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกตกลงแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน Line นะครับที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ให้เป็นอ่านแล้วทั้งหมดนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าแชทนะครับ เมื่อกลับเข้ามาในส่วนของหน้าแชทนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าข้อความที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอ่านแล้วทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการเปลี่ยนแชทนะครับ ที่ยังไม่ได้อ่านให้เป็นอ่านแล้วทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปอ่านนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ